โอ้โหบ้านใครอยู่นะ
ไหน
คุณน่ะ
โอ้ตรงนู้นน่ะเหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวไปดูได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปต้องต่ออะไรอะไร
เฮ้ยที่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 รีวิวแล้วรีวิว
เอาเหรอเอา
เออจะไปไหนกันเนี่ยวันนี้
มัวจะดูบ้านนี่
ปะ
เราอยู่ที่หนองประดู
ลองมาดูเชียงใหม่เชียงใหม่
เลาขวัญกาญจนบุรี
เลาขวัญโอ้น้ำท่วมอีกแล้ว
บ้าละมั้งไม่ใช่ไม่ท่วม
ท่วมไหม แล้วภูเขาลูกนี้ลูกของใครเขา
อ่ะข่าวนี้อ่ะแถมเราแถม
แถมใช่ไหม
อ่ะแถม
พาไปดูหน่อยได้ไหม
ไปเลย
เอาไปเลยไม่ใช่หรอกเรารีบเพราะเราร้อน
เออโอ้
อากาศมันร้อน
เออ
นี่
นี่เรามาเรามาเขาเรียกว่าอะไรเสนอหน้าอยู่ตรงถนนหินไอ้ลูกรังก่อนดิ
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ย
คือหน้าที่เราจะผ่านเนี่ยมันคือถนนอย่างนี้
ใช่
นี่กว้างกี่เมตรจริง
ถนนน่ะเหรอ
ไหนลองลองลองนอนนี่เอาตัววัดดิ
โอ้โหร้อนดิวันนั้นกำนันโอ้ยวัดทิ้งแล้วลาดยางด้วยร้อนจังเลย
อ๋อ ที่ตัวสูงประมาณหนึ่งเมตรใช่ไหม
เมตรอ่าตอนนี้เมตรเจ็ดสิบ
เมตรเจ็ดสิบ
อ่า
ก็ประมาณสักสามท่อน
หนึ่ง โอ้แปดเก้าเมตรได้นี่
อ่านี่คือถนนด้านหน้า
อ่า
เราจะพามาดูมีอยู่สองแปลงติดกัน
อ่า
ห้าไร่กับเจ็ดไร่
ห้าไร่กับเจ็ดไร่
ไร่ละสองแสนเก้า
ฮะฮะมีมีเหรอ
สองแสนเก้า มีสิ
เอ้า
นี่ดูไฟฟ้าสามเฟสเลย
ปกติมันสี่แสนห้าแสนนะ
สองแสนเก้าเขาบ่นมาว่ายังไม่มีที่ถูกๆให้ป้าเลย
เหรอ อ่าไปดูงั้นไปดู
ป้าพาไปดูหน่อย
อ่า
อยู่ที่อะไรบ้านหนองประดู
น้องประดู
อำเภอเลาขวัญ
ใช่
จังหวัดกาญจนบุรี
อ่า
อ่า ราคาเท่าไหร่นะ สองแสนเก้าต่อไร่
อ่าสองแสนเก้าถ้าห้าไร่เนี่ยก็จะหนึ่งจุดสี่ห้า
หนึ่งจุดสี่ห้าล้านอ่าถ้าเก้าละอ่าเจ็ดไร่นี่ก็หนึ่งจุดเก้าห้าล้าน
อ่า หนึ่งจุดเก้าห้า
ก็เอาง่ายๆเลยอยากรู้เท่าไหร่ก็เอาสองแสนเก้าคูณเข้าไป
อ่า
คิดง่ายๆ เนี่ยถนนมันอยู่ข้างหน้าแต่เดี๋ยวพาอ้อมหน่อยได้ไหม
ใช่ <laughs> ได้แล้วเพราะเรามันตัวอยู่แล้ว
อ่าเราเราไม่ค่อยไปตามต่อออกตามประตู
อันนี้คือถนนในโครงการเขาเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้เราไม่ขาย
ไปขายดิ
ไปโครงการไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ปิดไปหมดแล้ว
อ่า
อ่าไม่มีขายที่ที่มีขายอยู่มีแค่สองแปลงเท่านั้นแหละ
สองแปลง
ไอ้รั้วข้างขวานี่ขายไหม
เนี่ยเหรอ
ข้างขวา
ข้างขวานี่สามไร่กว่าไปแล้ว
ขายแล้วข้างซ้ายล่ะ
ข้างซ้ายนี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ไร่
รวมหมดแล้วอ่ะ
ไปเลย
ไปหมดแล้ว
เออ
อ่าคุณพี่ใจดีซื้อไปหมดแล้ว
อ่า
อ่าทีนี้มันก็เหลืออยู่สองแปลงที่มาเปิดขายที่หลัง
ใช่
อ่าลองไปดูที่น้ำท่วมไหมเนี่ยทึ่ง
ไม่ท่วมแล้วครับ
ไหนแปลงที่แปลงแปลงที่เราจะพาไปดูอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่อะไรนะ โน่นถัดจากรั้วนี่ไปนี่
ติดรั้วขาว
อ่าแต่เราไม่เดินตรงนู้นไง
ติดถนน
อ่า
เรามาเข้าตรงกลาง
อ่า
แถวนี้นี่ภูเขาเพียบเลยใช่ไหม
ก็ดูสินั่นนะนั่นนะแล้วเนี่ยถ้าเราปุ๊บมาเห็นภูเขาลูกนี้เลย
อ่านี่ลูกนี้แหละประปาไม่มีนะ
อ่า ป้าป้าเอาทำไมอ่ะ
ไม่มีเขายังไม่เดินเข้ามา
อ๋อเพราะแถวนี้เขาทำไอ้บ่อบดงบาดาลเขาเรียบร้อย
อ่าเจาะเองข้อเสียคือประปาไม่มีพูดตรงๆเหมาะกับการมาปลูกต้นไม้เอง
อ๋อ แต่ อ่า อ่า
อ่าประปาไม่มีเดี๋ยวจะหาว่าเราโกหกไม่มีประปา
แต่ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตอยู่หน้าที่
มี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 
อ่า
เห็นไหมดูฝั่งซ้ายดิคุณพี่ก็ซื้อเราไปนี่เนรมิตเป็น
วิมานเลย
สวนสวรรค์นะเขาเรียกอะไรนะ
เออแล้วดูนู่นน้ำพุเขานู่นเป็นไง
อ่าสวยเลยเป็นบ่อขุดบ่อทำอะไรสวยสวยสวย
โอ้โห เออ
จริงๆคุณพี่เขาน่าจะมาซื้อสักสองแปลงเนาะ
<laughs>
แอบเมาส์แอบเมาส์
เดี๋ยวสิเขาบอกว่าเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
อ่าใจเย็น
อ่า
ให้คนอื่นเขาบ้างถ้าไม่มีใครเดี๋ยวก็อาจเอาเอง
อ่า แปลงนี้ก็คืออยู่ติดรั้วขาวนู่นขยับไปเลย
อ่า
เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูที่มันเป็นยังไงบ้างมาตัดหญ้าให้แล้วใช่ไหม
ตัดแล้วตัดแล้ว
โล่งสวยเลย ก็คือง่ายๆใครจะเอาสองแปลงเนี่ยผมคำนวณแล้วนะไอ้ หนึ่งจุดสี่ห้า บวก หนึ่งจุดเก้าห้า มันเท่ากับ สามจุดสี่
อ่าสองแปลงคู่ใช่ไหม
สาม สามจุดสี่ ล้านเออ
อ่า
ถ้าเอาสองแปลงนี่ลดให้แสนหนึ่ง
อันน่ะนั่นน่ะ
อ่าออกค่าโอนให้ด้วย
โอ้โห
ถ้าเอาแปลงเดียวไม่ลด
เออใช่เพราะว่า
อ่า
จะเหลือไว้ทำไมเนาะว่างั้น <laughs> เออ
อ่า ก็แล้วแต่ใครชอบก็ลองดูปลูกทุเรียนได้อ่าอินทผลัมดี
โอ้โหเนี่ยแจ๋วเลย
ห่างจากกรุงเทพไกลไหม
ตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณร้อยสิบกิโล
จากกรุงเทพใช่ไหมเดี๋ยวขอหมุนตัวนิดนึง
อ่า แล้วมันไม่ได้ห่างจากไอ้เขาเรียกราชการส่วนราชการอบตอ่ะ
ห่างจากอบตหนองประดู่สองกิโล
สองกิโล
อบตหนองประดู่นะ
ลงจากถนนลาดยางเข้ามาเป็นถนนลูกรังเนี้ยประมาณแปดร้อยเมตร
ข้อเสียอีกข้อหนึ่งรับได้ก็เอาแต่เข้าเข้าได้
อ่า เขาวิ่งกันฝักใฝ่หมด
แปดร้อยเมตรแป๊บเดียว
เออ
ไหนไม่อยู่ตรงไหน
เอาเดี๋ยวเราเดินผ่าที่คุณพี่ที่โอนไปเมื่อเช้านี่เลยนะ
นี่คุณพี่เขาโอนไปแล้วเขาก็ดูคือดูว่าชื่อโอนอ่าดูแล้วอยู่
ก็อ่าคุณพี่ที่พูดไว้นะบอลสีใช่ไหม
อ่าที่รับบอลสีรับสวยจากที่อื่นไปอ่ะ
บอลสีต้นละเท่าไหร่นะ
สิบห้าบาท
ไม่ใช่ได้ได้ทีผืนนึง
อ๋อบอลสีที่เอาไปเนี่ยแปดแสนกว่าบาท
แปดแสนแปดแสนเก้าเหรอ
อ่าแปดแสนกว่าบาทบอลสีคือง่ายๆเลยลูกค้าหรือผู้ใหญ่ใจดีมาดูปุ๊บที่หนึ่งเอาบอลสีที่หนึ่งติดรถไปเนี่ยยัดเยียดให้เขา
เออ ยัดเยียดไป
อ่าแล้วก็ที่ที่ดินฟรี
ปี
อ่าแต่บอลสีนี่แปดแสนกว่าบาท
เออ
โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดินผ่านให้คุณพี่ไปเลย
ไหน ไปไปเลยไปขออนุญาตขออนุญาต
นี่ ปาดมาแล้วก็จะเจอถึงที่เราเลย
นี่เรามาทางอ้อม
ที่ ที่เราเนี่ย ด้านหน้าติดถนนอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะประมาณนั้น
ไอ้แปลงห้าไร่อะนะ
อ่าเจ็ดเจ็ดไร่ก่อน
เจ็ดไร่นี่ติดกี่เมตร
เจ็ดไร่เลยประมาณห้าสิบเมตร
แล้วห้าไร่อ่ะ
ประมาณสี่สิบเมตร
อ่าก็รวมแล้วก็เกือบร้อยเมตรถ้าเอาสองแปลง
ใช่
อ่าไหนไหน วันนี้อากาศมันสดใสนะ
ใสมากเลย
ถ้าอย่างนี้เดินมาอย่างนี้นี่มีควายนี่ระหว่าง หมวกกับเสื้อเนี่ยควายจะขวิดอะไร
คือนี่ไงเสื้อนี่ไง
เสื้อก่อนนะ
เสื้อเลยอะ
หมวกจะไม่ขวิดใช่ไหม
ยัง
แบบสีสันนี่แป๊ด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 มากเลยอะ
เอาโฆษณาร้านร้านขายเสื้อผ้าเขาหน่อยได้ไหม
อ้าวที่ไหนยังไง
อ่าที่นี่ร้านร้านคุณโบคุณโบอยู่ อู่ทอง
ชื่อร้านคุณโบอยู่อู่ทอง
อ่า อ่าซื้อสีสันจะเป็น อะไรก็มา
ใครพาก็ผ่านมาก็แวะมา
อ่า
อ่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ที่อึ่ง
บอกติดต่อ อ่าบอกอ่าทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชทีมงานบริษัทเศรษฐีนาคราชติดต่อให้อย่างเงี้ยจะมี
เขา
ส่วนลด
จากตัวละร้อยหนึ่งก็กลายเป็นร้อยสิบบาท
ใช่ประมาณนั้น
อ่า
ร้อยห้าสิบ
ขึ้นเลย
อ่าขึ้น
ปกติก็ราคาเนี่ยคนอื่นไปนี่เดี๋ยวลดให้แต่ถ้าบอกมาจากที่อื่นปุ๊บ
ขึ้นอีกเท่าตัว อ่า จากร้อยเป็นร้อยห้าสิบ
ขึ้นเลย
อ่า
อ่าค่าตัวไง
สองสองร้อยก็เป็นสามร้อย
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยชัดชัดเจนครับ
มันเงียบดีกว่าอย่าไปพูด
<laughs> เดี๋ยวเขาเขาเปิดดูด้วยนะเนี่ย
สวยเลยแล้วราคาปกติอ่าราคาถูกด้วย
อ่า โฆษณาให้เขาหน่อย
เริ่มยัง
นี่เจ็ดไร่
จากรั้วนี้
อ่า
ติดเสาไฟข้างหน้ามันชนเสาไฟใช่ไหม
ใช่
ไปถึงตรงไหน
โน่นเห็นธงไหม
ตรงตรงนู้นปลายนิ้วที่ผมชี้ในกล้อง
อ่า อ่า
แล้วอันนี้คือเจ็ดไร่
เจ็ดไร่
ส่วนห้าไร่ก็คือต่อไปอีก
ต่อไปอีกไอ้เสากลางไม่ใช่นะ
เอาง่ายๆเนี่ยนะที่อีกนะถ้าเอาสองแปลงในที่ไดหญ้าทั้งหมด
เออนี่เลย
ที่เห็นทั้งหมด เป็นสนามฟุตบอลเลย
อ้าวแล้วริมนู้นทำไมเขาไม่ได้หญ้าล่ะ
ซื้อไปแล้ว
อ้าว
ซื้อไปแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ตายแล้ว อุตส่าห์เผื่อใครมาดูจะให้คุณพี่เขาเอาด้วยนะ
ไม่มีไม่มีไปหมดแล้วเหลืออยู่แค่นี้แหละกลุ่มนี้เอฟ
อ๋อ
ซี คงจำเราได้ว่าเรามาหลายครั้งแต่เรามาทีละแปลงละแปลง
เออ
จบหมดแล้วนู่นยันต้นตาลเลยใช่ไหม
เอาต้นตาลเลยเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยกว่าเมตรเกือบเกือบสามร้อยเนี่ย
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าเมตร
อ่าลึกสองร้อยกว่าเพราะฉะนั้นหมดนี่เลย
เออ
ใครจะเอาทีละแปลงขายไหม
ขาย
หรือจะเอาสองแปลงก็ได้เอาทีละแปลงพูดใหม่
เออ
หนึ่งจุดห้า เอาเอามาพูดผิดพูดผิดที่ยืนอยู่เนี่ยตรงนี้แปลงนี่คือเจ็ดไร่เจ็ดไร่เนี่ย
เจ็ดไร่
หนึ่งจุดเก้าห้าล้าน
หนึ่งจุดเก้าห้า
แล้วขยับมาอีกแปลงหนึ่ง
ห้าไร่
ห้าไร่
หนึ่งจุดสี่ห้า
หนึ่งจุดสี่ห้า ล้าน
อ่า
ถ้าเอาสองแปลงรวมกันแล้วเนี่ยมันสามล้านสี่เหลือสามล้านสาม
เอาเอาเอา
ตีค่าโอนทั้งหมด
เอา
อ่าไม่งงเนาะ
ไม่งง
อ่าเนี่ยได้ทั้งนี้เลย
อ่า
บรรยากาศอันนั้นก็เป็นหุบเขาทั้งหมด
ใช่
น้ำป่าไหลหลากไม่มี
เกือบล้อมรอบแล้วเนี่ยนูก็มีนู่นน่ะเห็นไหม
ภูเขารอบเลยภูเขารอบเลย
เออโอ้โหนู่น
เพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวนะครับแถวนี้เขาซื้อไปกี่แปลงแล้วนะแปดเก้าแปลงแล้วอะ
ใช่
หมดแล้วเพราะฉะนั้นมีเพื่อนบ้านแน่นอนอย่างที่เห็นในเฟรมกล้องนี่คุณพี่ใจดีนี่ลงหลักปักฐานแล้ว
อ่า
ออกไปอย่างนี้ไปลาดยางกี่กิโล
ลาดยางก็บอกว่าละแปดร้อยเมตรอ่า
แปดร้อยเมตร ก็ไม่ไกล
ไม่ไกล
เนี่ยให้ดูแค่นี้ถ้าสนใจก็ลองดูเอา
อ่า
ดินเป็นดินร่วนปนทราย
ใช่
ไม่ใช่ทรายนะ
ไม่ใช่ทรายนะครับ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าดินมันปู
อ๋อ
เคยเห็นมันปูไหม
อ่าใช่เหลืองเหลืองนวลนวลนั่น
อ่านั่นแหละคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละนี่นี่นี่ไปใต้ต้นไม้เหอะที่อื่น
อ่า เอาไง
นั่นแหละ ที่ต้นอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้มะกอก
มะกอกใช่ไหม
อ่า
มะกอกนี่มันมีมะกอกบกมะกอกน้ำเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นมะกอกบกมะกอกภูเขาอ่ะ
มันอยู่บนบก
อ่า
ลูกมันจะใหญ่ๆใช่ไหม
ใหญ่ๆกลมๆแบบ
ถ้าถ้ามะกอกน้ำนี่มันจะเอาไปอะไรแช่อิ่มอะไรเงี้ยเหรอ
แช่อิ่มลูกจะหัวแหลมๆหน่อย
เล็กๆกันนะ
อ่า
อ่า
เต็มที่ก็เท่านิ้วโป้งมืออย่างเงี้ยอันนี้จะลูกเท่าประมาณไข่ไก่
ลูก ใช่มะกอกแน่นะ
มะกอกดิ
ไม่ใช่สะเดานะ
มะกอกเอ๊
เคยมากินลูกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหาลูกให้กินนั่นนะใบมะกอกชัด
เออมะกอกจริงๆเนาะ ผมมองไกลๆเหมือนสะเดาเลย
ๆอ่า
นี่มายืนคุยในร่มก็ดีจะได้ชี้ให้มันชัดๆเจนๆไปเลย
เออ
ทิศตะวันออกอยู่ไหนที่อื่น
ตะวันออก
รู้งี้เรามาเดินเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดินก็ดีเนาะ
เออจริงกันนะ
เดินทำไมร้อนเปล่าๆ
เริ่มมันแล้วตัว เนี่ยตะวันออกเนี่ย
ไหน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 
เนี่ยเนี่ยเขาลูกเนี้ยจะขึ้นตรงนี้เนี่ย
ตรงนั้นคือถนนเส้นหลักเส้นระหว่างอำเภอ
ใช่
เลาขวัญกับไปเชียอะไรนะเชื่อมกับอำเภออู่ทองเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ่า อบตหนองประดู่อยู่ตรงไหน
ออกไปเลี้ยวขวาประมาณอีกสักหนึ่งกิโลกว่าถึง
อยากรู้ว่าแปลงนี้ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็จับอบตหนองประดูอำเภอเลาขวัญกาญจนบุรี
อ่า ใช่
บวกมาอีกสักสองกิโลก็ถึงแปลงนี้
ใช่ครับ
อ่าตะวันออกก็อยู่ตรงนั้นแหละหันหน้าออกถนนใหญ่อะเนาะ
อ่า
นี่ให้ดูบรรยากาศชัดๆเลยจากรั้วขาว
ถึงตรงนี้
เสาไฟเนี่ยนั่นเนี่ยตรงนี้นั่นนี่คือแปลงเจ็ดไร่
อ่าเท่ากับ
หนึ่งจุดเก้าห้า
เท่ากับต้นที่สามนะเสาไฟอ่ะ
อ่าสามกี่ช่วง
สามเสาไฟหนึ่งสองสามสามต้นอ่ะ
อ่ะดูดูให้ท่านผู้ชมดูสามช่วงเสาไฟ
อ่า อ่า
ประมาณนั้นนั่นคือแปลงเจ็ดไร่
ใช่
แล้วขยับอีกก็ประมาณ
สี่สิบเมตร ห้าไร่
ก็ตีไว้สองช่วงเสาไฟแล้วกัน
อ่า
อ่ามันปักไม่ตรงไง
ใช่ใช่
ก็อีกห้าไร่รวมกันเป็นสิบสองไร่ถ้าจะเอาหมด
ใช่ครับ
อ่าก็บรรยากาศอย่างนี้ข้างหน้าคือถนนที่เราไปยืนเปิดตัวตอนแรกเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านคนอ่า
ข้างในก็ลาดยางมาแล้ว
ลาดยางมาแล้วด้วย
อันนี้ก็จะเตรียมลาดแล้วคงไม่นานคงไม่นานบอกไว้ก่อนอ่า
อ๋อ ไม่นานไม่นาน มันดูง่ายที่เราเพิ่งได้หญ้าของพี่เขาที่ซื้อไปแล้วไม่ได้ได้หญ้าแค่นั้นเองนี่ยันด้านท้าย
อ่า โอ้ พี่ก็ทำกันดีนะขุดลังขุดสายเรียบร้อยเนาะ
สวยเลยอ่ะ
อ่า
สวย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 ก็ลองดูแปลงถูกๆก็ถือว่าแปลงนี้ก็มีอยู่อีกหนึ่งแปลงแล้วกัน
อ่า
ไปพอละ
ก็วันนี้ก็พอสมควรเลยเนาะเดี๋ยวจะหามะกอกกินสักหน่อย
ใคร
อันเนี้ย
ขายได้ไหม
อันเนี้ยตำส้มใส่กระตำส้มไง
โหอร่อยเลยนะเคยเคยกินเคยกิน
อ่าลูกเหลืองๆหน่อย นี่เนี่ย
ถ้าแปลงนี้ท่านผู้ชมชอบให้พิมพ์อะไรให้เราหน่อย
พิมพ์ว่า มะกอกแนวเรื่องมะกอกนะ
อ่ะ
มันมีกี่ชนิด
อ๋อมะกอกเป็นกี่ชนิด
เอ่อรูปร่างเป็น
เดี๋ยวถามเป็นความรู้ที่เขาบอกเด็กๆเขาพูดเล่นกันชอบดิดมะกอกคืออะไร
โอ้โหดีมะกอกไม่ใช่ลูกไม่ใช่มานั่งดีดลูกกันนี่นะ
ยังไง
นี่นี่อย่างนี้นี่
อ๋อเล่นเกมกัน
ฟังเสียงดิ โอ้โหเจ็บกันเจ็บดิ
เจ็บใช่ไหมใครแพ้ก็โดนดิดมะกอก
คนนี่เดียวบวมไปเช้ามา
อ๋อ เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้ว
เออ
รู้จักแต่เกม
เกมแหม
ในอะไรปีปลายปีเปยอะไรก็ไม่รู้
โอ้ไม่รู้อะไรแล้ว
ไม่รู้จักเลยเรามันคนอายุเยอะแล้ว
เออ เต็มที่ มาริโอไง
อ่าสมัยก่อน
ดึงดึงดึง
เรานี่มาเก็บโดดยาง
อ่า ใช่
เป่ายาง
เป่ายาง
อะไรอย่างนั้น
ก่อยต๊อกเงี้ยโอ้
อ่า อายุที่หนึ่งนี่ดูน่าจะยี่สิบกว่าๆนะ
อ่ะ เนี่ยเนี่ย จะเกณฑ์ทหารปีหน้าเนี่ย
อ่า
ไว้
รอบสาม
เฮ้ยลูกชาย
ลูกชายใช่ไหม เอาไปที่อื่นพอแล้ว
อ่ะก็ก็ฝากไว้ในแปลงนี้
พิมพ์มาแล้วกันว่าท่านรู้จักผลละหมากรากไม้มากงมากอกนี่มันเป็นยังไงท่านรู้จักไหม
อ่ะ อ่า
บางคนไม่รู้จักนะพูดไปเล่นไป
ใช่
ไปดิ
กันเคยกินไหมอ่าบอกมาด้วยแล้วกัน
เอาพูดง่ายเอาไปทำอะไรกินได้บ้างเออแค่นั้นเอง
เออ เออใช่
ง่ายๆเรานี่ไม่มีสคริปต์นะดูที่มือที่จดสคริปต์ไหม
ไม่มีครับ
มือที่เอาที่อื่นเอามือไหม
นี่ครับไม่ใช่แง่งขิงไม่ใช่แง่งขิงกับมือ
มือที่ อ๋อ บางคนก็จดใส่มือเป็นสคริปต์
อ๋อ
ของผมก็ไม่มีว่างเปล่า เอาไปโชคดีมีความสุข
เห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นอ่า
ใครชอบก็ทักมาเขาเรียกว่าอะไรนะแปลงโป่งพานจีน
อ่าแปลงนี้โป่งพันจีนลืมบอกไป
อ่าเขาเรียกว่าบ้านโป่งพานจีน
อ่า
อ่าไป ร้านอะไรนะ
คุณโบ
คุณโบ
คุณโบอู่ทอง
อ่า ค่าโฆษณาก็ตามไปจ่ายเราด้วย
ใช่ครับ
อ่าหายากไหมร้านคุณโบ
ฝาก <laughs> ก่อนถึงแยกบ่อพลอย
ก่อนถึงแยกบ่อพลอย
อ่า
อ่าบ่อพลอยมันจะมีปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ซ้ายมือ อ่าใช่
อ่าปั๊มน้ำมันอู่ทองก็ลองไปดูแล้วกัน
ใช่ครับ
ร้านคุณโบ
ครับผม
หรือใครจะจ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์
ติดต่อมาได้เลยนะ
ติดต่อมาได้เลยนะครับจะให้ทำอะไรจะรีวิวเสื้อกางเกงผ้าขาวม้า
อ่า อะไรขายปลาลงปลาร้าบอกมาเออรับหมด
ได้หมดรับหมด ช่วงนี้ร้อนเงิน
ใช่
รับหมดทุกอย่าง
ใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้ว
อ๋อไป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 
ตลาดนี้บ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต่อไปนี้เขาคลิปเต็มไหมเนี่ย
เต็มดิ
ที่ผมเพิ่งไปซื้อมาใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ได้ซักเลย
ยังเลย
แล้วก็ไม่ซักด้วย
เออเอาไว้อย่างนี้เนี่ยเอาไว้แข็งตัวไปก่อน
อ่าแล้วก็ไป
ผ้ามันจะได้อยู่ตัว
อ๋อ
เออ
อ่ะไปเถอะ
เอาตำราไหนมาไม่ต้องซักให้ผ้าอยู่ตัว
ไปไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ